พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการวัคซีนโควิด -19 ในพื้นที่กรุงเทพ โดยร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครเปิดเผยภายหลังการประชุม ว่าการฉีดวัคซีนจะเร่งฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงก่อนเพื่อป้องกันการเสียชีวิตรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งในพื้นที่ 6 เขตติดกับจังหวัดสมุทรสาครได้ฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์เกือบครบ 100% แล้วและจะเร่งฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่ 6 เขตโดยดำเนินการตาม 8 ขั้นตอนพร้อมกับสอบสวนโรคหากมีอาการไข้แน่นหน้าอกความดันโลหิตสูงจะยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนซึ่งประชาชนทั้ง 6 เขตสามารถติดต่อไปยังศูนย์บริการสาธารณสุขหรือศูนย์อนามัยเขตได้ทันทีแต่หากประชาชนท่านใดไม่สะดวกก็สามารถติดต่อผ่านไลน์หมอพร้อมได้เช่นกัน
ที่บางแคที่มีการระบาดโดยเราจะมีการอนุมัติการใช้ในบุคคลที่มีประวัติสัมผัสเสี่ยงสูงในการสอบสวนโรคแล้วก็สัมผัสเสี่ยงทั้งหมดนะฮะในการสอบสวนโรคซึ่งทางกรุงเทพมหานครจะให้บางส่วนมาฉีดที่โรงพยาบาลที่พร้อมที่รับการฉีดและอีกส่วนหนึ่งทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็สำนักอนามัยและสำนักการแพทย์พรุ่งนี้จะไปตั้งหน่วยในการฉีดวัคซีนนอกสถานที่ที่บริเวณพื้นที่ตลาดบางแคสำหรับบางคนที่ไม่สะดวกในการเดินทางหรือบางคนที่เป็นผู้ที่มีความเสี่ยงเมื่อเดินทางแล้วอาจจะมีการแพร่เชื้อได้ก็จะทำการฉีดในที่ตลาดบางแคซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีการฉีดเตรียมพร้อมในการฉีดในช่วงเช้านะครับ
ด้านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองระบุว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้จัดรถเคลื่อนที่เพื่อฉีดวัคซีนให้แก่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีแล้วเชื่อว่าจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้
ผมก็เชื่อว่าตรงนี้มันเป็นความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนที่ได้รับทราบก็คงเป็นข่าวไปแล้วล่ะป่านนี้นะแล้วก็ทางกรุงเทพมหานครก็จะได้ดำเนินการ คือการที่จะไปฉีดบางแคพรุ่งนี้มี2กรณีคือ1ไปฉีดที่โรงพยาบาลที่ใกล้ๆ2อย่างที่โฆษกได้พูดไปแล้วว่าเราจะไป ตั้งเต็นท์ฉีดที่นั่นนะโดยเอารถโมบายก็ไม่จะเป็นรถโมบายของ ศูนย์เอราวัณของกทมด้วยแล้วก็ทางท่านอธิบดีกรมการแพทย์ก็จะเอารถจากโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลภาคของรัฐต่างๆเนี่ยมาช่วยกันนะครับ ว่าจะต้องทำให้ ถูกขั้นตอนของกระบวนการในการฉีด
สำหรับในส่วนของตลาดบางแคจะจัดเจ้าหน้าที่ตั้งจุดฉีดวัคซีนเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้โดยจะมีการสอบสวนโรคเพื่อตรวจสอบไทม์ไลน์ป้องกันผู้ติดเชื้อก่อน และจัดวัคซีนไว้ทั้งหมด 6,000 โดสตั้งเป้าการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนในพื้นที่ให้ได้ 500-600 คนต่อวัน โดยในวันพรุ่งนี้กรุงเทพมหานครจะร่วมกับเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขนำรถโมบายจัดตั้งจุดฉีดวัคซีนที่ตลาดบางแคเพื่อเร่งควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่